สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ วันนี้พี่เชียงใหม่มาติดรถ D-Tracker 225 เนาะ ป้ายทะเบียน 568 เชียงใหม่นะครับ นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตามที่เขาขโมยกันเขาจะใช้ไขควงตัวทีนะครับ แทงรูกุญแจเราแล้วก็บิด สวิตช์ก็จะไปเป็นที่ on นะครับ on ปุ๊บเขาก็สตาร์ทไปเลย เขาก็สตาร์ทไปเลยเนาะ ดังนั้นผู้ผลิตเขาพวก Honda อะไรเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้ เพราะว่าโจรมันแทงรูกุญแจแล้วก็รูกุญแจมันเลยพังแต่พังไปที่ on เขาก็ขี่ไปเลยรูกุญแจเขาไม่สนใจหรอกรูกุญแจมันจะพังหรือเปล่านะดังนั้นการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ ล็อกปิดเสียงนะผมกดล็อกให้ดู2ครั้งตึ๊กตึ๊ก กด2ครั้งนะครับ ถ้าใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย จะไม่ดังจะไม่ร้องนะจะไฟอะไรก็จะไม่ออกเนาะจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่เป็นกุญแจผีนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บแล้วผมจะบิดนะแทง บิดปุ๊บ สตาร์ท ไม่ไปนะ ถึงบิดกลับก็ไม่หยุดเนาะมันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำครับ กันขโมยทั่วไปนี่กันขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วของผมน้ำไม่เข้าเนาะ ป้องกันขี่รถตากฝนได้เลยรีโมทกันน้ำเนาะ ก็ กดสตาร์ทให้ดูนะครับเดี๋ยวผมกด2ครั้งนี่ไม่ได้เปิดกุญแจนะครับ รถขึ้นเลยปุ๊บเรากดสตาร์ท ให้ดับเสียง ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถไว้แล้วมีโจรมาขโมยรถเรา เราเห็นพอดีระยะ100 เมตรสมมติโจรใช้กุญแจผีนะครับ แทงแล้วก็บิดรูกุญแจเราพังแต่กุญแจมีที่เรานะครับเขาก็สตาร์ทไป เราเห็นพอดีนะครับเราก็กดล็อกที่รีโมทนะครับ ระยะ100 เมตรนะครับกดได้เลย รถจะดับภายใน10 วินะครับแล้วก็ตามไปเอารถมาเนาะ ก็การขโมยผมราคา 1,200 นะครับรับประกันให้ปีหนึ่งนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ นี่ป้ายทะเบียน568นะครับโอเคครับขอบคุณครับ